งั้นพี่เซน
คุยได้ยินเสียงปะ
ได้ยินพี่เซนเราเริ่มเราโอ้โห
เฮ้ย
ไปถ่ายรูปได้ไหมทำไมอันนี้มันมาอยู่ตรงหน้าแบมแล้วอ่ะ
สลับกันสลับกัน
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับ
กรี๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเซ นเฮ้ย
และตอนนี้นะคะทุกคนคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Flex FJ Story ค่ะ
ใช่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เป็นปรากฏการณ์เลยนะเราได้กลับมาเจอกันอีกแล้วอะ
ทางไม่ธรรมชาติ
<laughs> ทางไม่ธรรมชาติถ้าใครจำมาได้เราเคยจัดวิทยุคู่กันด้วย
ใช่
เป็นไงชีวิตเป็นไงบ้างเนี่ยช่วงนี้
ชีวิตหรอดี
เพิ่งได้รับรางวัลมาหมาดๆนะครับปรบมือ
โนเบลสันติภาพ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นแหมถ้าอันนั้นรวยแล้วนะแบ่งเงินมาเลย
ค่ะ
รางวัลพิธีกรหญิง
ดาวรุ่งดาวรุ่งเพราะว่าอย่างแบมเนี่ยคือไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วไงคือเขาแบบ
ดีเด่นดาวรุ่ง โอ้ยใช่
รุ่งไปแล้วตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้
ยังไม่ได้รางวัลนะ <laughs> แล้วทำอะไรบ้างช่วงนี้
ทำงานแล้วก็กิน
<laughs> เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
แล้วก็วันนี้ที่มาเจอกับแบมก็ไม่ได้มากินเหรอ
ตอนแรกกะจะไปคนเดียวแต่พอเจอพี่เซนปุ๊บชวนไปด้วยดีกว่า
ไปดิ
ไปไหม
ไป
คือมันเป็นร้านที่แบบว่ามีเป็นร้านอาหารด้วย
ไปไป
<laughs> มันเป็นแบบว่าร้านอาหารแล้วก็เป็น
อะ
life style shop สุดเท่เลยคอนเซปต์คือมีทั้ง
เฮ้ย
Eat Drink แล้วก็ Wear CD กรีมั้งน่าจะคำนี้นะไปปะ
ไปดิยังไม่เคยไป
แน่ใจ
สายคาเฟ่อยู่แล้ว
รู้ว่าสายคาเฟ่ไงแต่ว่าคิวแน่นมากช่วงนี้มีเวลาว่างให้แบบหมอ
พี่บอกเลยว่าพี่พร้อมมาก
พอมาก
ดูหน้าพี่ซะก่อน
ดูเปล่งประกายพร้อมที่จะถ่ายรูป check in คาเฟ่นะทำไมเคล็ดลับอะไรอยู่ตรงไหน
จริงปะ ไม่คือบอกจริงว่าทุกวันนี้มันเริ่มยุ่งมากขึ้น
อืม
มันแบบมีทั้งไปอ่านข่าวจัดรายการทำหลายอย่างจริงๆบอกเลยว่า
ไป อืม อ่ะฮะ
EP ก่อนหน้านี้
อือฮึ
พี่ก็แอบไปส่องว่า FJ ว่านวันวานของเราใช้อะไร
เออ
แป้งเทลมี
อย่าบอกนะว่าไปจัดมาตามเลย
3 ตลับ ไม่
<laughs> นึกว่าจะแค่หนึ่งไหนเล่าสิ
คืออย่างพี่เนี่ยพี่ใช้แป้งเทลมี Sport Nourishing
อืม
มันเป็นสูตรที่เหมาะกับพี่เพราะว่ามันมีมอยเจอไรเซอร์ด้วยเขาจะเน้นเรื่องความชุ่มชื่นปกติคือเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวธรรมดาถึงแห้ง
อืม อืม ครับ
ก็เหมาะกับตัวนี้เลยเราก็อยากแนะนำแบมเลยเพราะว่าผิวเราอาจจะคล้ายๆกันแล้วก็ลักษณะการทำงานอ่ะ
อือฮึ อืม
ก็คล้ายกันแล้วเทลมีเขาก็เข้าใจความต้องการของทุกคนทุกสภาพผิว
ครับ
ก็คิดมาหลายสูตรเลย
อืม
มีอีก3สูตรมาในลักษณะตลับแบบนี้แหละน่ารักพกพาง่ายมากมีสูตร
อือฮึ อือฮึ
Sport Sun Control เขาจะเน้นเรื่องของการปกปิดที่แบบแนบเนียนแต่ก็เป็นธรรมชาตินะ
อืม อืม
และถ้าเกิดเจอกับแสงแดดยิ่งสวย สูตรที่2 สูตร Sport Lightening อันนี้จะมาแบบเบาบางดูเป็นธรรมชาติเป็นอีกหนึ่งสูตรที่จริงๆซื้อไว้ใช้เวลาวันเบาๆอยากจะแบบใสๆอ่ะเหมาะมากแล้วก็มีสูตร
อืม อืม อ๋อ
Sport Oil Control
อืม
หน้ามันไหม
หน้ามัน
งั้นเอาสูตรนี้
อืม
ช่วยควบคุมความมันได้ดีมาก
อืม
มีทั้งหมด4สูตรเลยเขาคิดมาให้เสร็จสรรพแล้ว มีคุณสมบัติกันน้ำกันเหงื่อ โดยที่สีแป้งเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนระหว่างวันด้วยนะ มันเหมาะกับทุกกิจกรรมทุกภารกิจของชีวิต
อืม
แล้วทุกสูตรเนี่ยป้องกันแดดได้ดีด้วย เพราะว่าเขามาพร้อมกับ SPF 20
พูดขนาดนี้แต่ละคนบอกว่าเดี๋ยวอยากไปดูรายละเอียดแล้วอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วต้องไปดูอะไรที่ไหนอ่ะ
มันง่ายเกินไปอ่ะ มันง่ายมากเลย
อืม
สั่งตอนนี้ก็ได้เลย หยิบมือถือขึ้นมา add ไลน์เลยค่ะ @tellme นะคะ
อืม
ก็ไปสอบถามได้เลย ใครอยากจะไปเดินช้อปปิ้ง
เออ
ไปตามห้างสรรพสินค้าเขาก็มีเคาน์เตอร์ เครื่องสำอาง Tell Me นะคะ รู้จักกันดีอยู่แล้วโลโก้เขาเราคุ้นกันดี
ใช่แล้ว
ขออนุญาตนะแบม
อ๋อไม่ได้แค่มาเล่า
ช่วงนี้อาจจะแบบนอนน้อยแต่ว่าก็รอดนะ
เออ
เพราะว่ามี Tell Me
เออบอก
blush on เขาก็มาด้วย สีนี้เป็นสีพีช
อ้ย
อันนี้เป็นสีที่ใช้ง่ายมากปัดตรงนี้นิดนึง
เออ
เพิ่มแบบให้มันดูมีแบบเลือดฝาดอะนึกออกไหมเหมือนแบบถึงแม้ว่าเราจะหน้าจริงๆคือหน้าซีดแค่ไหน แต่ว่าเราดูสวยธรรมชาติได้ ด้วยอะไร
ใช่ด้วย Tell Me ไงฮะ
ถูก
เออ
และนี่คือแบบสีดีมาก
เออเออเออ
เป็นสีที่พี่รู้สึกว่าใช้ได้ในทุกเวลาของแต่ละวันอะ
เออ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 
เออแค่นี้ก็สวยเท่าว่านและ
เออ
ถามจริงใครสวยกว่ากัน
เอ้ยพูดยากนะสวยคนละแบบ
เออ
สวยหมวยกับสวยคม เย้ว้ามาแล้ว
ถูกต้อง
นี่เรามาอยู่ที่พารากอนแล้วนะ
ใช่
เอาจริงๆพี่เซนแบมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ยแล้วแบมเห็นว่าตรงนั้นมีแบบโซนเสื้อผ้าด้วยนะ
ไม่เห็นได้ไงล่ะไปซื้อมาแล้ว <laughs> ไม่เนียนเลยอ่ะ
ไม่เนียนเลยใช่ไหม เอาคุณอย่าแซวเสื้อผมนะผมแซวชุดคุณกลับนะคุณเป็นประธานบริษัทเลยนะเนี่ย ฮะคุณพีไปพักได้เลยครับผมสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารแล้วตรงนี้คุณพีพักได้เลยฮะผมเอาเป็นว่าเราสองคนพูดคงไม่รู้เรื่องนะเราเชิญคนสำคัญมาให้คำตอบเราดีกว่า
อืม เชิญเลยค่ะนี่ค่ะ
ครับผ ม สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะนี่
เชิญเลยฮะ
ครับผมชื่อพีนะครับเป็นผู้จัดการร้าน CDGRE ครับผม
กำลังอยากจะถามว่าร้านชื่อ C Degree
จริงๆแล้วคำว่า
ใช่ไหมฮะ
C degree นี้มันจะบ่งบอกถึงองศาครับผมถึงความร้อนใช่ degree Celsius ครับ
ดีกรี
ผม
C degree Celsius อ๋อ
ใช
นี่ไงองศาไง
่ ใช่ครับคอนเซปต์ร้านหลักๆแล้วมาจาก3แบรนด์นะครับมา
ค่ะ
collab ร่วมกัน1ก็จะมีทางเชฟกากันนะ
ครับ
โอ
ครับหลักๆที่ดูแล
้ ย
เดี๋ยวนะเชฟกากันดังๆ
กากัน
ระดับ
อะนะ
อนันต์ใช่ครับ
นั้นเลยนะ มิชลินนะ
มิชลินนะแล้วก็เอเชีย
ใช่ครับใช่ครับ
50 Best อันดับ
ใช
ใช่ใช่ใช
หนึ่งมาแบบห่ลาย่ปีซ้อนอะนะ
ถูกต้อง
ใช่
คุณพีบอกว่าเชฟกากันมาดูแลใน part ของ
ใน part ของกาแฟครับผมที่จะเห็นตัว main หลักที่เป็นตัว coffee bar ด้านหลังครับตัวนี้
แบบนี้คอกาแฟเลย
คอกาแฟนี่
ได้เดี๋ยวเราได้ลองกัน
ก็สาย cafe hopping เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ได้แล้วก็อีก section หนึ่งเป็นของทางเชฟชูริงนะครับก็เป็นมิชลิน2ดาวเหมือนกัน
เคยไปฉันเคยเห็นเธอลงรูป
นะครับ
เคยไป
ส่วนทางเชฟชูริงเนี่ยจะดูแลในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
ทั้งหมดเขาเป็นคน create เมนูใหม่ๆนะครับในร้านนี้เพื่อให้สามารถได้แบบเข้ามาทานแล้วก็เข้าถึงร้าน
อ่า อืม
มิชลินได้ง่ายขึ้น
อ
ใชื่
ม
อีก part หนึ่งครับ
อีก part หนึ่งเป็นของ merchandise ครับผมเป็นของ Carnival นะครับ
Carnival นี่ก็คือ แบบ Brand เรื่องแบบ street
จริงแล้วที่ร้านเราเนี่ยจะเน้นไปทาง T-shirt ไปทางพวก
อ่า
hoodie ต่างๆ
อืม
แล้วก็พวกกระเป๋าผ้าพวกแก้ว mug อะไรอย่างเงี้ยเป็น Brand ใหม่เป็น CDGRE โลโก้เลย
อืมอืมอืม แล้วมันมีมาเป็นแบบคอลเลกชันไหมคะ
มีครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอลเลกชันมาเรื่อยๆอย่างตอนนี้เรามี Casetify ที่มาใหม่เป็นของเคสโทรศัพท์มือถือ iPhone
หรอ โอ้ หรออ๋อโอ้โห
เฮ้ย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะวานพี่พีให้เตรียมเรื่องอาหารและเครื่องดื่มให้เราไหม
เอ้ยได้ปะ
ระหว่างที่เราไปช้อปปิ้ง
ได้ได้ขอไปเตรียมอาหารไว้ให้ก่อน
ได้เลย
ได้ค่ะอนุญาตค่ะ
นะครับผมเชิญช้อปปิ้งกันเลยครับ
เอาไว้
ได้
ได้
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ได้ได้
ครับผมแหมมีอนุญาตด้วยขอบคุณคุณพีครับ
ได้ครับได้ครับ
ใช่
ผม
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ดี
ควรเปลี่ยนปะ อันนี้มันไม่ค่อยใช่เนาะ
<laughs> แต่มันเป็นสายเสื้อขาว
เสื้อขาว
ดูแล้วจะแบบผ่องๆ
เออชอบนะดีนะ
เออเท่ๆเนาะเก๋ด้วยเฮ้ยนี่พี่เคนจะบอกลูกค้าของเราวันนี้นะก็เก๋เหมือนกัน
โอ้โห
อยู่ดีก็แวะเข้าลูกค้าเลยไหม
เนียนมาก
จังหวะออนไลน์มันก็ต้องอย่างนี้
ไม่คือจะบอกเลยว่าลูกค้าเราก็ทำให้เราเนียนได้
เอ้ยขนาดนั้นใช่
เพราะว่าเรากำลังพูดถึงแป้ง Tell Me
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้หรอก
ถูกต้องอยู่ได้นานเพราะว่าแป้ง
ครับ
Tell Me เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่เรื่องแป้ง
ครับ
คือในแป้งเขาเนี่ยมีสารที่ช่วยบำรุงผิวแบบมีประสิทธิภาพสูงมาก
อืม
คือพี่หน้าแบบนี้ยังไงอะเดี๋ยวเย็นนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย
นี่
ไม่อาบน้ำพรุ่งนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนอาบบ้างเถอะ
<laughs> เวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์ไปไม่อยากจะบอกจริงว่าอยากให้ทุกคนต้องได้ลอง
วันเดียวพอ อืม
แล้วก็แบมเนี่ยไปลองด้วย
ผู้ชายก็ได้
ผู้ชายก็ได้สมัยนี้ผู้ชายเขาก็ต้องนิดนึง
อืม
touch up อะไรอย่างนี้ระห่ว่างวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามี
ใช ครับ
แป้งที่เหมาะกับทุกสภาพผิวมีถึง4สูตรด้วยกัน
อืม อืม
แต่ใครที่รู้สึกว่ามีตั้ง4สูตรสูตรไหนอะที่เหมาะกับผิวเรา
เออ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงเลยไปคุยกับพี่ๆไปปรึกษาพี่ๆที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอาง Tell Me ตามห้างได้เลยสะดวกมากหรือสะดวกกว่านั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ add ไลน์ไปเลย @tellme
โอ้ ง่ายมาก
ไปสอบถามได้เลยแล้วก็สั่งซื้อได้เดี๋ยวนั้นเลย
ขายของเก่ง
ซื้อเก่งด้วย
ซื้อเก่งด้วยเออเดี๋ยวออกมาช็อปต่อไปครับ
เข้ากันดีกว่า ไปค่ะเดี๋ยวนี้คือมัน no plastic bag ไง
100% แล้วมันควรจะต้องถุงผ้าอ่ะสะพาย
ยังไงก็คุ้ม ใช่นี่ดีมากแล้วเข้ากับชุดพี่ปะ
อ่ะ
เข้ากับชุดพี่เพราะมีสีเหลือง
แบมด้วยแบมด้วย นี่ไง
อ๋อนี่เป็นแบบแบมใส่ออกมาจะหล่อแบบนี้จานอันนี้น่ารักสมมติว่าเราพาคุณพ่อคุณแม่มาเดินอย่างเงี้ยก็น่าจะสนใจเรื่องจานอะไรอย่างงี้เนาะไม่ใช่แบบเสื้อแบบ
น่ารักนะน่ารักนะ
hoodie อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่อันนี้คือแบบตอบโจทย์พาคุณพ่อคุณแม่มาได้
อืม มาอยู่ตรงหน้าแล้วรักพี่พีมาก
ที่สุด
<laughs> จัดให้ยิ่งใหญ่ลุยเลยปะ
เอ้าแน่นอน
เออนี่ไง
ลุยได้เลยไหม
นี่ไงตรงหน้าเขาต้องเริ่มจากจานตรงหน้าเวลาเขาเริ่มจากจานตรงห่น้า
ใช ถูกต้องได้ก่อนเลยแบมเอาก่อนเลยไม่อันนี้พี่เน้นอย่างนี้ไม่คือพี่ชอบกินแป้งอยู่แล้วจานนี้ของพี่
เออผมเริ่มจากตรงหน้า อันนี้ตรงหน้าผมมันอยู่ตรงหน้าผมไง
ไม่
ทำไมอันนี้มันมาอยู่ตรงหน้าแบมแล้วอ่ะ
สลับกันสลับกันเริ่มด้วย starter ก่อนไหมเป็นประมาณนี้ไหมหรือยังไง
เดี๋ยวให้คุณพีแนะนำไหม
ผมก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นเมนูที่ create โดยเชฟของ Turing ที่เป็นเชฟโทมัสแล้วก็เชฟมาเทสนะครับ อย่างเมนูแรกตัวนี้จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผมจะเป็น
ครับ
picnic basket
ค่ะ
จะมากับขนมปังนะครับ3อย่างนะครับ มี dipping 3 ชนิดนะครับผมแล้วก็มี
อุ้ย
cold cut 2อย่างก็จะเป็นซาลามี่กับ Parma พร้อมกับชีสที่เป็น Gruyère cheese นะครับ
โอ้
มีสลัดถ้วยเล็กๆให้แล้วก็เป็น homemade pickle ของทาง CDGRE เองอย่างตัวนี้เป็น smoke butter นะครับ
โอ้
ตัวนั้นจะเป็น herb cream แล้วก็จะเป็น pork roulade ด้านโน้น
หอมมาก
นะครับ
หอมทะลุแมสคือแบบว่า
ใช่ครับ
photogenic
ใช่
ถ่ายรูปสวย
ตัวนี้จะเป็น Carbonara Explosion นะครับ Carbonara Explosion ตัวเนี้ย
ว้าว
เวลาทานแนะนำให้ทานเป็น 1 ชิ้น 1 คำเพราะเวลาทานเข้าไปแล้วมันจะมีเหมือนกับแบบความ explosion ในปากเลย
อ๋อ
ใช่ มันจะมีซอสเป็นตัวซอส Carbonara ด้านใน
อู
นะครับผม้แล้วก็ top ด้วย pancetta เบคอนนะครับ
นับเรียบร้อยแฟร์แฟร์แฟร์
คนละ5 ชิ้น
ตัว main highlight ของเราตัวนี้เลยครับผมจะเป็นขาหมูนะครับ
ว้าว
ใช่เป็น crispy pork knuckle
โอ้ย
เป็นสูตรพิเศษจากทางเชฟชูริงเลย
ทำไมเราดูหิวและดูจนกันขนาดนี้
นั่นน่ะสิครับ <laughs> หรอเป็นสูตรพิเศษมันยั่งไงฮะ
ใช ใช่มีการหมักนะครับด้วยวัตถุดิบที่เชฟคิดค้นมา แล้ว
อ๋
โอเค
ก็เป็นตัว original จากทางเยอรมันเลย
อ
เยอรมัน
คือก็พยายามอยากจะถาม
ใช่มีการหมักถึง 4 วันเลย
เขากะจะไปเปิดร้านเขาเองแหละเซนว่า
ทำไมนะ
ก็พยายามถามว่าเป็นยังไงหมักยังไงคือแบบอยากรู้
ทำไมฮะ อยากรู้อยากรู้
อยากไปให้พ่อทำที่บ้าน
อยากกินอยากกินแล้วล่ะขอบคุณครับพี่พีครับผม
โอเคได้
โอ้ยน่าทานมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พีอ่านให้
ยังไงผมหั่นให้แล้วทานง่ายๆแล้วเดี๋ยววางตรงนี้
พี่ทำอะไรให้ก็ได้ยกเว้นเคี้ยวให้
โอเคได้
เคี้ยวนี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผม
ได้เลยขออนุญาตนะครับ
นะฮะโอเค
โอ้
งั้น
ยคุยได้ยินเสียงปะ
พี่เซน ได้ยินพี่เซนเราเริ่มโอ้โห
เฮ้ย
ไปถ่ายรูปได้ไหม
เออ อืม โหเปิดประสบการณ์ของแท้ เอาไปก่อนเฉย
เขาเอาเข้าปากแล้วนะจ๊ะ
หรอ
ใช่ป่ะ
อืม อร่อย
นี่ผมคำที่สองแล้วยังไม่อธิบายคุณอธิบายแล้วเหรอ
อร่อยมากหอม
Parma นะครับ Parma ham มันก็จะมีความแบบว่าเค็มๆหอมๆ smoky smoky อ่ะดูสิ
เขาจะลองนี่นะ Carbonara Explosion
ได้เลยครับ ได้เลย
อร่อยมาก
Carbonara Explosion นะฮะเพราะด้านในนี่
อืม
ระเบิดเต็มเปี่ยมไปด้วยคาโบนาร่าลองดูครับ
อร่อยเนาะ
จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะไม่ต้องอธิบายอะไรมากไปกว่าการที่ผู้ที่ดูแลในเรื่องของอาหารคือเชฟระดับมิชลินสตาร์2ดาว
ใช่
ไม่ใช่1ดาวนะ
เอาตักให้แบมดีกว่า
นี่เกรงใจแล้วเหรอเอาเลยเอาเลย
ไม่ก็มันมีอันที่ใหญ่กว่าแบมอยากได้ส่วนไหน
เอาเหรอส่วนไหนก็ได้เอามาเถอะ <laughs> โอ้มีความสุขมากนะฮะ ความกรอบของหนังคือแบบว่าถ้าเต็ม10คือให้11เลยฮะกรอบมากแล้วด้านในเนี่ยนะฮะไม่แห้งมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็หอมมาก
อร่อย
ทีนี้มาของหวานเครื่องดื่มกันบ้าง
Signature dessert นะครับผมจะเป็น mille-feuille
อุ้ยอุ้ย ถ่ายรูปไปอวดครอบครัวก่อน
เป็นเครื่องดื่มนะครับ signature เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
London Fog นะครับ
ว้าว
London Fog
ใช่ base ของตัวนี้นะครับเป็น Earl Grey Honey Lemon Top Soda แล้วเราก็จะมีโฟมนมที่เป็น Lavender Foam
อาจารย์ครับไอติมนี่จะละลายแล้ว
ก
แล้วเราควรเอายังไม่หมดเหรอคะ
็สำหรับสายกาแฟนะครับเรามีกาแฟดริปครับผม
มากาแฟ ว้าว
ตัวนี้เป็นของปานามานะครับ Extremely Rare นะครับ เราก็จะมี taste note ตามนี้เลยลอง
โอ้ย
อุ๊ย
taste ดูได้
อบอวลอยู่ในปาก
ดีเอ้ยมันมี
หอม
after taste จริง ใครที่ชอบแนวแบบมีความแบบเปรี้ยวนิดๆอะเซนว่ารับรองไม่ผิดหวัง ระหว่างที่แบมไป mille-feuille แล้วนะ เซนก็ยังอยู่ที่ตัวนี้ที่เขาบอกว่าจะมี Earl Grey เป็น base
ดีมาก mille-feuille คือคุณพีจัดแบบ
เฮ้ย อันนี้ดีมาก
signature มาให้ ชอบความกรอบของบิสกิต ซึ่ง mille-feuille มันก็คือเนี่ยเสน่ห์ของเขาของแต่ละ layer ตรงกลางก็มีความเค็มหวานของคาราเมลอยู่ แล้วก็ความสดชื่นของไอศครีมที่อยู่ด้านบนท็อปปิ้งมากลมกล่อมในหนึ่งคำฮะ พี่พีครับ อยากให้ฝากเชิญชวนใครที่ดูอยู่ตอนนี้ให้มา enjoy กันได้ครับ
ได้ครับก็ขอเชิญนะครับ ใครที่อยากลองทานอาหารนะครับ ที่เป็นฝีมือของเชฟมิชลิน แล้วก็กาแฟดีๆที่เป็น specialty นะครับ รวมถึงมาช้อปปิ้งได้เลยในร้านเดียวกันนะครับผมที่สยามพารากอนครับผมชั้น G ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากคุณพี
อร่อยมากเลย เซนชอบมาก
อ่ะก็เดี๋ยวเจอกันนะกับ Flex FJ Story คราวต่อไป
ใช่แล้วมาติดตาม
จะเจออะไรที่มันแบบว่า in trend เปิดใหม่น่า Check in
แล้วจะเป็นใคร FJ คนไหนจะพาไปไหน อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะนะมันเป็นอะไรที่ดีที่เรา recommend นี่จากใจจริง
แต่ถ้าดีกว่านั้นน่ะ
ไม่ได้โม้
คือพี่มาคนเดียว
พี่จะได้กินทั้งหมดแล้วเหรอ
<laughs>
รีบกินดีกว่าเดี๋ยวโดนแย่งไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวโดนแย่งไว้ฮะ